ไปที่ประกันสังคมครับก็พร้อมจ่ายเงินชดเชยรายได้ลูกจ้างนะครับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับกรณีที่รัฐบาลนะครับ โดยประกันสังคมก็จะจ่ายเงินเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีก็คือชดเชยการขาดรายได้เพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิต ทีนี้ถามว่าใครบ้างที่จะได้รับเงินชดเชย คือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบ หก เดือนไปแล้วนะฮะถ้าส่งไม่ครบ หก เดือนเนี่ยไม่ได้นะครับและเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า การจ่ายเงินเยียวยานะครับ จะจ่ายเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ห้าพัน สาม เดือนก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว แต่ว่า ฟังดูตรงนี้เหมือนจะดีนะฮะ ห้าพัน จะจ่าย สาม เดือนรวมเป็น หมื่นห้าพัน แต่จ่ายครั้งเดียวนะ
จ่ายครั้งเดียวก็เหมือนกับที่จ่ายโครงการอื่นๆนั่นแหละค่ะ
ได้เงินก้อนเลยนะ หมื่นห้าพัน
ใช่ได้เงินก้อน
นะ แต่ข่าวร้ายคืออะไรทราบไหมฮะ ที่ว่าจะให้ หมื่นห้าพัน เนี่ย ยังไม่มีกำหนดว่าจะจ่ายเมื่อไหร่
อ๋อแค่บอกมาเฉยๆใช่ไหมคะ
อะรอไปก่อนครับ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ